อ๋อ ช่องนี้
กล่อง gmmz จาก grammy นำขบวนสีสันความสุขมาส่งถึงบ้านคุณแล้ววันนี้ ครบถ้วนทั้งสาระบันเทิงจากทั่วฟ้าเมืองไทย ฟรีกว่า สองร้อยยี่สิบ ช่อง และจัดให้เป็นพิเศษกล่องอื่นไม่มีกับ สาม ช่องแซบฟรี gmmz Hit สารพันบันเทิงระดับท็อปฮิตจาก grammy ทั้งหนัง กีฬา คอนเสิร์ต gmmz Theater หนังดีซีรีส์ดังจากต่างประเทศ ทั้งฮอลลีวูด จีน เกาหลี ญี่ปุ่น gmmz Genius สาระความรู้ระดับโลกเพื่อทุกคนในครอบครัว พิเศษสุดกล่อง gmmz ให้คุณได้ชมฟุตบอลยูโร สองพันสิบสอง ที่ทุกคนรอคอยได้แน่นอน กล่องทีวีดาวเทียม gmmz จาก grammy รับรองแซ่บมากๆ